โมงแล้วทำไมไม่กลับ
เด้งอย่างเดียวเลย เออใส่อย่างเดียว
ผับปิดแล้วไม่เห็นมา
เออ เนี่ยคือการดื่มชานะคะ
โทรติดจนมือชา
ชาบายวันจากอ้วนๆเหลือแค่นี้ละค่ะ
ไม่ลองแหกตาดูเวลาหรือไง
อ้าวใส่ดูสิ
คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า
เจอะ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 เห็นว่าเจ้า
รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น
เห็นว่าผิวไหมพี่น้อง
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย
อ่าเด้งเด้ง
ไม่นานละก็โทรกลับมา เอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา
อ่าเด้งเด้งนี่คือการดื่มชานะคะ
ขอโทษนะคะ
พอลดลดลงแล้วมันกำลังจะเป็นบะอ่ะเด้งเด้ง
แฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ
เด้ง
พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
เอวดีนะครับ
แฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสต็อป ต็อปต็อปต็อปรีบมารับก่อน
ไม่ลองไม่รู้
ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงคอพับ
ไม่ลองไม่รู้นะคะดื่มชานะคะเลยก็เลยได้หุ่นแบบนี้เลยค่ะ
พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
เอวดีด้วยนะพี่น้อง เออ
ย
ชาบายวันนะ
แฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสต็อป ต็อปต็อปต็อปรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน รักกำลังปี
อ่าเขาบอกว่าชาใบวันกินแล้วเมียมาสั่น <laughs> กินแล้วเลยเป็นบ้าเด้งใหญ่เลยพี่น้องชาใบวันนะคะ เออ อ่า หน้าอกไม่ยุบนะคะ หน้าอกไม่ยุบ แต่ใจพุงจะยุบนะคะ การดื่มชามันจะได้แบบนี้นะคะ